สวัสดีครับเด็กๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ หลังจากที่เรียนออนไลน์กันไปแล้วสนุกกันหรือเปล่าครับ สนุกใช่ไหมล่ะครับ แต่เอ๊ะพี่ซัลลี่เริ่มเมื่อยแล้วครับเด็กๆ เด็กๆเมื่อยกันหรือเปล่าครับ เมื่อยใช่ไหมล่ะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และพักสายตากันหน่อยไหมครับเด็กๆเด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วตามพี่ซัลลี่มาเลยครับ
มาเถิดมา มาเถิดมา ใช้เวลาว่างให้สนุก ใช้เวลาว่างให้สบาย มาเถิดมา มาออกกำลังกาย เพื่อร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ก้มและเงยศีรษะ ตามจังหวะเตรียมตัว ไป 1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4ยกหัวไหล่พร้อมๆกันนะเตรียมตัว ไป 1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4ชูมือขึ้นให้เหนือศีรษะปรบมือพร้อมกันนะฟังจังหวะดีๆเตรียมตัว ไป 1และ2และ3และ4 1และ2และ3และ4
อ้าว ตอนนี้ลุกขึ้นยืนท่าต่อไปเป็นการใช้ขา
พร้อมแล้วเรามายืดแขนยืดขาตามจังหวะ ยกเข่าซ้าย ยกเข่าขวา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 
อ้าว ตอนนี้ยกเข่าแล้ว เตะขาไปแรงๆเลยนะครับ เตรียมตัว ไป
ยกเข่าซ้ายแล้วเตะ ยกเข่าขวาแล้วเตะ ยกเข่าซ้ายแล้วเตะ ยกเข่าขวาแล้วเตะ ยืดแขนยืดขา ทุกส่วนของร่างกาย มาออกกำลังกาย เพื่อร่างกายของเรา